เห็นจังมันอุ้ย เหลืองเหลืองเหลืองอุ้ยต้องต่อเบื้องดอกนี่ครับต้อง เบื้องดอกนี่นี่ บางที บักคักเลย ครับต้องเห็นจังบ่นี่เห็นเหลืองเหลืองเหลืองนี่บ่แม่นลูกเอ็ม2คูณ3ไหมนี่ เห็ Red Lagoon คักๆนี่เห็นบ่นี่ นี่ เห็นบ่แล้วก็เคลียร์เอา จังซี่จังซี่ อู้ นี่เห็นบ่ ดอกจังสีเลยนี่เห็นบ่งามงามนี่กำลังเป็นไข่มันเห็นบ่ หาใหม่มาเคลียร์
โอ้มีแต่หัวเหลืองๆใหญ่ๆนะครับ
เมียน อุ้ยอยู่ข้างล่างก็มีตรงมันยังบ่โผล่ไหมเห็นบ่นี่แตกล่ะ
นี่โอ้ เอาไว้ประมาณกลาง
อุ้ย นี่
เสากลาง
เดี๋ยวหาใหม่มาเคลียร์ก่อนดีกว่าเคลียร์บักยกเนี่ยแล้ว โอ้ยต้องต่อเบื้องดอกนี่ครับต้อง เบื้องดอกนี่นี่ บางที บักคักเลย เอาเสือมันถิ่มไว้อยู่นี่ โอเค ได้แล้วเห็นบ่
โอ้ยหวยเดียวบักคักหนึ่ง
ฮะ เห็นจังมันอุ้ย เหลืองเหลืองเหลืองงาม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 นี่อันนี้ก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อนี่เหลืองเหลืองนี่แม่นเห็นบ่นี่ กำลังโผล่ เก็บครับเก็บไปตืบกัน นี่ งามงามงาม เอาอันนี้มันเกิดอยู่ข้างเต็นท์ครับได้ท่อนี้เดี๋ยวเราจะบ่เอาจะไปให้ผู้ปัญหาอยู่ ผู้เพิ่นกำลังหาอยู่เอื้อย เอื้อย อ่ะนี่อ่ะผมได้ มันเกิดอยู่ข้างเต็นท์ผม ว่าสิได้แกงย้อน <laughs> นี่นะครับเพิ่นเอื้อยปัญหาได้หลายเติบเหมือนกัน
อุ๊ยขอบคุณค่ะแม่นจ้ะ
แม่นบ่ล่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาไปแกงร่วมกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม